ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับหัวข้อในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการให้ทาน การให้ทานแบบใด นอกจากจะไม่ได้บุญแล้ว ยังจะต้องกลายเป็นเปรตอีกด้วย ในสมัยพุทธกาลก็มีตัวอย่างเรื่องผลแห่งการให้ทานอย่างไม่เต็มใจมาเล่าสู่กันฟังจนต้องกลายเป็นเปรต ณ กรุงราชคฤห์มีชายหนุ่มคนหนึ่งเดินแบกอ้อยมาตามถนนพร้อมกับถืออ้อยกินไปด้วยอย่างสบายอารมณ์และมีอุบาสกคนหนึ่งเดินจูงเด็กน้อยตามหลังชายหนุ่มที่แบกอ้อยไปด้วยเด็กเห็นชายหนุ่มกัดกินอ้อยอย่างเอร็ดอร่อยก็ร้องอยากจะกินบ้างทำให้อุบาสกกล่าวขอแบ่งอ้อยจากชายหนุ่มคนนั้น ชายหนุ่มได้ฟังตอนแรกก็ทำเป็นไม่สนใจ แต่พอเด็กร้องไห้หนักขึ้นก็เลยต้องให้อ้อยอย่างเสียไม่ได้โดยหักอ้อยให้ท่อนหนึ่งแล้วขว้างไปให้อุบาสกไปตามเก็บ เพียงแค่กรรมที่ดูเหมือนจะเล็กน้อยแต่ก็มีผลใหญ่มากกรรมเพราะความตระหนี่ถี่เหนียวนี้เป็นเหตุให้เขาต้องไปเกิดเป็นเปรตและบาปกรรมที่ได้กระทำต่อเด็กน้อยและอุบาสกคนนั้นจึงเกิดเป็นไร่อ้อยแน่นหนาพอจะเข้าไปหักอ้อยมากินก็ถูกใบอ้อยเชือดเฉือนเป็นอาวุธมีคมและท่อนอ้อยก็จะตีจนสลบ วันหนึ่งเปรตตนนี้เห็นพระโมคคัลลานะเดินผ่านมาเพื่อไปบิณฑบาตในเมืองราชคฤห์จึงได้ถามถึงกรรมที่ตนเองได้ทำไว้และพยายามขอร้องให้ท่านช่วยท่านโมคคัลลานะจึงแนะนำให้เดินถอยหลังเข้าไป จึงไปหักอ้อยกินได้เปรตทำตามก็สามารถหักอ้อยกินได้และยังได้หักอ้อยมาแบ่งถวายพระโมคคัลลานะอีกด้วย พระโมคคัลลานะคิดจะสงเคราะห์ช่วยเหลือเปรตจึงให้เปรตตนนั้นแบกมัดอ้อยไปจนถึงวัดพระเวฬุวันให้เปรตได้ถวายอ้อยแก่พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าและภิกษุทั้งหลายได้ฉันอ้อยแล้วก็อนุโมทนาบุญเปรตก็มีจิตเลื่อมใส ถวายนมัสการลากลับตั้งแต่นั้นมาเปรตก็สามารถไปหากินอ้อยได้สบายพอตายจากสภาพที่เป็นเปรตก็กลายเป็นเทวดาอยู่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พระพุทธเจ้าทรงตรัสเรื่องของเปรตตนนี้ให้สาธุชนทั้งหลายฟังเพื่อให้ผู้คนได้ละเว้นซึ่งความตระหนี่หมั่นบริจาคทานเพื่อชะล้างจิตใจให้ใสสะอาดเพียงแค่จิตคิดตระหนี่และสร้างวิบากกรรมเพียงเล็กน้อยยังต้องไปเกิดเป็นเปรตอย่างนี้ ถ้าหากมีจิตตระหนี่ถี่เหนียวมากๆสะสมอยู่ในสันดานคงต้องรับผลวิบากกรรมหนักยิ่งกว่าที่เป็นดังในตัวอย่างนี้แน่นอนดังนั้นการให้ใดๆก็ตามหากจะเป็นการให้ที่ก่อให้เกิดประโยชน์จริงก็ควรเป็นการกระทำที่ทำอย่างเต็มใจ จึงจะเกิดผลบุญและความเจริญก้าวหน้า สำหรับการให้ทานแบบใดที่ไม่ได้บุญ อาการของการให้นั้นเป็นดัชนีชี้วัดสำคัญของกุศลหากมีอาการต่างๆดังต่อไปนี้แล้วการให้นั้นมักไม่ได้ผลคือให้ไปแล้วก็ไม่เกิดผลอะไรที่ดีงาม อาการที่ให้ไม่ได้เกิดบุญก็คือการให้แล้วเสียดาย เหตุที่ให้ทานแล้วผลบุญไม่เกิดนั้นมีประเด็นอยู่อย่างเดียวก็คือให้แล้วเสียดายของเป็นเหมือนก้อนหินเอาไว้ถ่วงบุญให้บุญไม่ได้เกิดต่อให้ของสิ่งนั้นเป็นเงินสักยี่สิบสามสิบล้านหรือทองคำเพชรพลอยที่ถูกตีค่าว่ามีราคามากเท่าใดก็ตามมีเศรษฐีคนหนึ่งอาศัยอยู่เมืองสาวัตถีไม่มีลูกมีเมียเศรษฐีคนนี้เป็นคนช่างตระหนี่ตัวเองเป็นคนรวยมากแต่ใช้ชีวิตยิ่งกว่ายาจกเอาปลายข้าวที่ใช้เลี้ยงสัตว์มาหุงข้าวกับข้าวก็เป็นเพียงแค่ผักดองเสื้อผ้าก็ใช้แต่ของเก่าๆหยาบๆร่มก็ใช้ใบไม้รถที่ใช้ก็เป็นรถคันเก่าๆใครก็ตามที่เอาของดีๆมาให้แกใช้แกก็จะไม่ใช้ซ้ำยังต่อว่าต่อขานว่าสิ้นเปลืองเสียดายเงินจนคนต้องหนีกันหมดใช้ชีวิตไปอย่างน่าสงสารเช่นนี้ไปจนตาย เมื่อไม่มีลูกคอยรับมรดกทรัพย์สินทั้งหมดจึงต้องตกเป็นของหลวง เหล่าภิกษุได้เห็นทราบถึงชื่อเสียงอันโด่งดังของยาจกในร่างของเศรษฐีผู้นี้ก็พากันสงสัยว่าทำไมหนอคนที่มีเงินมากๆเช่นนี้จึงได้ใช้ชีวิตแร้นแค้นอดอดอยากอยากและตระหนี่ถี่เหนียวเช่นนี้ไปจนตาย พระพุทธเจ้าจึงเล่าถึงวีรกรรมในชาติก่อนของยาจกในร่างเศรษฐีผู้นี้ว่า คนคนนี้เคยเกิดเป็นเศรษฐีมาหลายชาติวันหนึ่งนั่งกินอาหารอยู่ได้เห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเดินมาบิณฑบาตมีพระนามว่าพระโคตรสิกขีพุทธเจ้าซึ่งกำลังออกจากสมาบัติคือผ่านการนั่งสมาธิมานานหลายวันจิตมีความบริสุทธิ์สูงแต่ร่างกายอ่อนแอ พอเห็นพระโคตรสิกขีพุทธเจ้าเข้าก็เกิดความเลื่อมใส จึงสั่งให้ภรรยาเอาอาหารมาถวาย แต่เผอิญว่ากลิ่นของอาหารที่ภรรยาปรุงจะถวายให้เป็นอาหารอย่างดีที่สุดที่เคยมีทำให้เกิดความเสียดายน่าจะเก็บเอาไว้กินเองมากกว่าหรือไม่ก็ให้คนรับใช้กินดีกว่าอย่างน้อยคนใช้ก็ยังทำงานให้ตนเองได้จึงไม่ได้ถวายทานในครั้งนั้น ความตั้งใจที่จะถวายทานในครั้งนั้นส่งผลให้เศรษฐีไปเกิดในสวรรค์ถึงเจ็ดครั้งและเกิดในตระกูลเศรษฐีอีกเจ็ดครั้งแต่เพราะมีเหตุที่จิตดันคิดเสียดายทานในภายหลังทำให้ในชาตินี้จึงไม่ปรารถนาจะรับของประณีตใดๆไม่มีจิตจะรับอาหารดีๆไม่มีใจจะใช้รถใหม่และไม่มีใจจะอยากได้ในของดีใดๆด้วยผลแห่งจิตที่คิดเสียดายทานนั่นเอง ส่วนวิบากกรรมที่ทำให้ไม่มีบุตรหลานก็เพราะในชาตินั้นเคยฆ่าหลานชายเพื่อต้องการจะครอบครองทรัพย์สมบัติไว้คนเดียวชาตินี้จึงไม่มีบุตรสืบสกุลทำให้ชีวิตไร้ผู้สืบทอดมรดกและทรัพย์สมบัติก็ต้องถูกยึดเข้าคลังหลวงมาแล้วถึงเจ็ดครั้ง หากให้ทานแล้วเสียดายทีหลังก็ย่อมไม่เกิดผลบุญอันใด รังจะสร้างความลำบากในภายหลังเจตนาแห่งบุญจึงสำคัญกว่าวัตถุสิ่งของใดๆยิ่งนักใครที่เต็มใจให้แม้จะขนมเพียงหนึ่งห่อยังได้บุญกว่าคนที่ถวายเงินเป็นล้านๆแล้วเกิดอาการเสียดายทีหลังหรือโลภในบุญ เรื่องของคุณภาพของวัตถุทานนั้นในสมัยพุทธกาลก็มีเรื่องราวที่กล่าวถึงประเด็นในกรณีของพระเจ้าปายาสิธิราช พระเจ้าปายาสิธิราชเป็นกษัตริย์ขี้สงสัยหลังจากพ่ายแพ้ในการโต้วาทีกับพระกุมารกัสสปะแล้วท่านได้กลับใจหันมาทำบุญให้ทานนับถือพระพุทธศาสนา ซึ่งสมัยก่อนหน้านั้นพระองค์ไม่เคยทำบุญเลยจู่ๆเปลี่ยนมานับถือพระพุทธศาสนาแล้วก็ยังมีความตระหนี่อยู่ในใจมากพอสมควรเพราะยังไม่กระจ่างแจ้งและซาบซึ้งในพระธรรมมากนัก ทรงรับสั่งให้มีการสร้างโรงทานสี่มุมเมืองรวมกับอีกหนึ่งแห่งคือโรงทานที่อยู่หน้าพระราชวังหรือหน้าบ้านของเจ้าของโรงทานคือปรารถนาจะให้ทานแก่บุคคลสี่กลุ่มคือสมณะทั้งหมดไม่ว่าพุทธหรือพราหมณ์นักบวชท่านใดที่ภิกษาจารไปหน้าโรงทานนั้นท่านให้หมดที่เหลือก็เป็นเด็กกำพร้าคนเดินทางไกลวณิพกและขอทาน ทานที่พระองค์บริจาคให้จึงยังไม่มีความปราณีต คือข้าวที่นำมาหุงต้มเลี้ยงผู้คนในโรงทานทั้งห้านี้ เป็นข้าวอย่างเลวชนิด ข้าวปลายเกรียน จึงเป็นข้าวชนิดที่เอาไว้ให้สัตว์กิน หรือสำหรับเลี้ยงสัตว์ คนที่ยากจนเข็ญใจจริงๆเท่านั้น จึงต้องกินข้าวปลายเกรียน ส่วนกับข้าวนั้นพระองค์ก็ใช้กับข้าวที่เป็นเพียงน้ำผักดอง หรืออาหารเลวๆหยาบๆ ลองนึกภาพดูว่ากินข้าวปลายเกรียนกับน้ำผักดอง แล้วเราจะรู้สึกอย่างไร นั่นแหละที่พระเจ้าปายาสิทธิราชทรงทำเช่นนั้น อุตรมานพซึ่งเป็นผู้ดูแลโรงทาน และทำหน้าที่ให้ทานแทนพระองค์ ก็ไม่ค่อยพอใจนักกับการให้ทานของพระเจ้าปายาสิทธิราช แต่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไร เพราะตนเองเป็นผู้น้อย ดังนั้นในแต่ละวัน ภายหลังจากที่เขาให้ทานเสร็จเรียบร้อย จึงอธิษฐานดังๆว่า ไม่ว่าเกิดอีกกี่ชาติ ขออย่าได้เจอกับพระเจ้าปายาสิทธิราชอีกเลย เมื่ออุตรมานพอธิษฐานเช่นนี้ทุกวัน ความก็ทราบถึงพระเจ้าปายาสิทธิราช แน่นอนว่าพระองค์ขัดเคืองพระทัยมาก จึงรับสั่งให้เข้าเฝ้าเพื่อสอบถามเหตุผล อุตรมานพจึงชี้แจงให้พระเจ้าปายาสิทธิราชทราบถึงผลของทานอันไม่ปราณีตที่พระองค์ได้กระทำอยู่ทุกวัน ว่าจะทำให้พระองค์ได้รับแต่ของเลว ของไม่ประณีตตามที่พระองค์ได้ทำบุญไว้ เมื่อพระเจ้าปายาสิทธิราชได้ฟังอุตรมานพกล่าวเตือนสติก็คิดได้ จึงเลิกทำทานนั้น หันมามอบวัตถุทานและอาหารที่เป็นของที่มีคุณภาพเสมอๆกับที่พระองค์ใช้อยู่ อย่างไรก็ตามการพึงจะให้สิ่งมีค่าแก่ผู้ใด พึงพิจารณาให้ดีๆว่า คนคนนั้นสมควรเป็นผู้รับทานจริงหรือไม่ ขอบุญแห่งทานนั้นจงสำเร็จแด่ท่าน ขออนุโมทนาสาธุ